เหมือนข้าวคอยเคียว ได้ยินไหมเล่า เสียงนี้พี่เฝ้าเรียกหา พร่ำเพรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้าคอยเย็น ไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อย รักเอ๋ยจะลอย รักเอ๋ยจะลอยแรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรมย์ ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงระงม น้องปล่อยให้พี่ตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทอง ต้องรอคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียว พี่นี้คอยเหลียวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนา ทุกเวลาพี่คอย ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงระงม น้องปล่อยให้พี่ตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทอง ต้องรอคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียว พี่นี้คอยเหลียวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนา ทุกเวลาพี่คอย เหมือนข้าวคอยเคียว ส่งความสุข มอบกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ครับ กับบรรยากาศธรรมชาติ